สวัสดีค่ะ ฝึกปลูกหัดทำไปกับ Nan's Diary วันนี้เราจะไปปลูกฟิกกันที่สวนกันนะคะ สวนจะห่างจากบ้านไม่ไกลค่ะประมาณ 4 กิโล วันนี้เราก็เตรียมพร้อมเลย วันนี้วันหยุดด้วยเนาะ แล้วก็อากาศดีดี เราก็ตั้งใจว่าเอ้ยอากาศดีไม่มีแดด เหมาะกับการเข้าสวนมากๆเลยค่ะ ไม่ร้อน แต่พอมาถึงสวนเท่านั้นแหละค่ะ ฝนตกปล่อยๆ เราก็นั่งพักกินข้าวเหนียวไก่ปิ้งไปในตัวเลยเนาะ ก็คือถือว่าเป็นแบบมื้อเช้าสะดวกง่ายเบาๆค่ะ พอดีขับรถไปซื้อข้าวเหนียวไก่มากินง่ายๆไปก่อนเนาะมื้อเช้า แล้วก็รีบทำสวน พอทำสวนเสร็จแล้วเราค่อยไปจัดมื้อหนักอีกทีนึงทีหลังนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะที่เราทำศาลากลางน้ำเอาไว้เนาะ พอดีพ่อกับแม่แนนเห็นว่าเอ้ยมันมีบ่อน้ำอยู่ในสวนก็เลยทำศาลากลางน้ำเอาไว้ให้ เป็นที่หลบแดดพักผ่อนลมเย็นดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ตัดสินใจถูกมากเลยที่เข้าสวน เพราะว่าอากาศดีไม่พอเนาะฝนตกแป๊บเดียว ถ้าเกิดฝนตกหนักๆเนี่ย ดินมันก็จะเหนียวเหนอะหนะมันก็จะปลูกต้นไม้ไม่ได้ ตอนนี้พอกินข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาปลูกฟิกของเราแล้วค่ะ ต้นฟิกอะจริงๆแล้วมันมีเสน่ห์นะ เพราะว่าฟิกแต่ละลูกแต่ละสายพันธุ์กลิ่นมันไม่เหมือนกัน สมมุติสายพันธุ์เนี้ยกลิ่นจะออกหวานหวานฉ่ำ บางลูกบางสายพันธุ์ก็หวานแบบติดเบอร์รี่ หวานออกเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะแดดไม่แรง แล้วก็มันก็น่าจะติดตัวได้ง่าย แต่โรคประจำตัวของฟิกก็มีนะ นั่นก็คือราค่ะ ราสนิม แล้วรากเนี่ยเขาก็จะเป็นราง่ายเน่าง่ายมากๆ เพราะเขาไม่ชอบน้ำ ยิ่งเป็นดินที่สวนของเราเนี่ยเป็นดินที่ค่อนข้างร่วนและเหนียว ค่อนข้างที่จะร่วนแล้วก็หนักไปทางเหนียวซะมากกว่า มันก็จะทำให้รากเนี่ยเน่าได้ง่ายเนาะ เราก็ต้องมีน้ำหมัก หรือว่ามียาลดเพื่อที่จะรักษารากเขานิดนึง ไม่ให้รากเขาเน่าเนาะ รากเนี่ยมันสำคัญต่อการปลูกพืชมากๆเลย ถ้าเกิดรากเน่านี่คือจบกัน จริงๆแล้วฟิกอะเป็นพืชทะเลทราย แล้วก็นำมาปลูกในประเทศไทยเนาะ หลังจากปลูกเสร็จเนี่ยเราก็รดน้ำสักหน่อย เพราะว่าตอนที่อยู่ในกระถางเนี่ยไม่ได้รดน้ำมาเนาะ ก็ต้องรดน้ำสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าคืนนี้ฝนตกเนี่ยก็จะไม่รดละ ต้นฟิกทุกต้นที่เราปลูกนะคะ ก็จะติดป้ายชื่อเอาไว้ เพราะว่าต้นฟิกทุกต้นใบมันจะคล้ายกัน จะต่างกันที่ลูก แม้กระทั่งบางสายพันธุ์นะ ลูกยังคล้ายๆกันเลย ชิมก็ยังแบบ เอ้ย ใช่พันธุ์เดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ต้นที่นำไปปลูกใหม่เนี่ยบางต้นเขาก็มีลูกเอาแล้วนะ เพราะว่าเราอนุบาลเอาไว้แล้วในเข่งบ้างในกระถางบ้าง ถ้าเกิดต้นไหนเล็กจนเกินไปเราก็เด็ดลูกทิ้ง ต้นไหนใหญ่พอที่จะให้ลูกเนี่ยเราก็ปล่อยนะคะ วันหลังแนนก็จะพามาชมสวนใหม่เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย